โอเคครับก็ขอกราบสวัสดีคุณผู้ชมทุกท่านด้วยนะครับอยู่กับผมเช่นเคยครับกับวัยรุ่นดูไบนะครับคุณผู้ชมก็ฝากเพื่อนที่เข้ามารับชมคลิปวิดีโอก็ฝากกดไลค์กดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปให้กับวัยรุ่นดูไบด้วยนะครับ โอเคครับคุณผู้ชมตอนนี้เราก็มาอยู่ในหน้าเกมแมว Lucky Neko นะครับนะ แมวยามเย็นนะครับคุณผู้ชมมาลองหน่อย เมื่อวานก็มาดีนะครับนะวันนี้ก็มาลองอีกรอบหนึ่งดิ กับงบ 2,000 บาทนะครับคุณผู้ชม มาเดี๋ยวลองซื้อไม้หนึ่งเลยแล้วกันนะครับนะคุณผู้ชม เดี๋ยวลองซื้อสักไม้หนึ่งเปิดหัวไปก่อนนะครับนะ เรียกน้ำย่อยไปก่อนนะคุณผู้ชมนะ เอาดีๆนะคุณผู้ชมครับถ้าบางทีซื้อแต่ก็เลิกได้เลยนะครับนะ บางทีก็หมุนไปนานๆนะครับนะ เงินก็หมดเยอะเหมือนกันนะคุณผู้ชม อะไรมันก็ไม่แน่ไม่นอนนะ สวยยังไง148ครับอุ้ยหลายต่อคุณผู้ชมเปลี่ยนเป็น10หน่อยดิ10คิวอุ้ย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 ฟรีในฟรี ฟรีไหมฟรีไหมโอเคยังมีลุ้นครับคุณผู้ชมตอบดอกต่อไปเป็นดอก10ฟรีในฟรีไหม ปั๊บ24 บาทโอ้โหคูณ4เฮ้ยเฮ้ยอุ้ยอุ้ยซูชิหนึ่งคุณผู้ชม <laughs> ขอซูชิหนึ่งดิซูชิโคตรเยอะเลย ซูชิมาครับปื้ม144ครับคุณผู้ชมหวานเจี๊ยบ โอ้ยคูณโคตรน้อยเลยครับนะโอ้ยยังไหลอีก scatter ต้องลงแล้วล่ะเพื่อนต้องลงแล้วแหละนะ ลงไหมโอ้โห ขนาดนี้ก็ยังไม่ลงครับคุณผู้ชม404 บาท โอเคแมวไม้หนึ่ง สวยงาม โอ้โห1 บาทมาทำไมครับคุณผู้ชม <laughs> ผม bet 10นะไอ้รายจ่ายเมื่อกี้ให้มา1 บาท1 บาทคูณ10ก็เท่ากับ10 บาท <laughs> โหจะปวดเลยครับคุณผู้ชม อุ้ยดอกนี้แน่น 1,600 ครับคุณผู้ชมสวยงาม 1,620 บาทครับนะโอ้โหพัดเต็มๆอ่ะคุณผู้ชม ฟรีเกมนี้ดอกใหญ่คือพัดนะคุณผู้ชมนะ ได้กำไรมาเท่าตัวกว่าๆนะครับคุณผู้ชมนะเกือบ2 เท่าเลยนะครับนะคุณผู้ชม โอ้ย ไม้แรกแค่ไม้เลือดเรียกน้ำย่อยครับคุณผู้ชมก็ยังแตกนะครับนะ แบบนี้โอ้โหมีโอกาสลุ้นละคุณผู้ชม มาครับมาเดี๋ยวขอขยับ bet เลยนะครับนะสัก bet 40 บาทนะคุณผู้ชม ซื้อก็ซื้อได้ไม้หนึ่งพอดีนะครับคุณผู้ชมนะเดี๋ยว auto 10หมุนก่อน เดี๋ยวขอซื้อไม้หนึ่ง 3,000 เลยนะคุณผู้ชมโอ้โหด้านนอก โคตรเอาอ่ะ ปึ๊บมีเอด้านบนต่อ พัดหนึ่งดิ โอ้โหไหลดีจัดเลยครับคุณผู้ชมเสียดายไม่มีตัวคูณนะครับ นั่นไงไหลต่อเนื่องครับ ก็ยังไหลอีกครับคุณผู้ชมโอ้แมวมาอีกหนึ่งครับตอนนี้คุณสี่ละ โอ้โหเฮ้ย เฮ้ย โอ้โห พัดคุณผู้ชม อุ้ยดอกนี้แตกนอกมา10,000ครับคุณผู้ชมพัดเต็มๆอ่ะเท่าไหร่ไม่รู้จำไม่ได้ล่ะ เดี๋ยวกอกลับหลังไปดูดีกว่าครับคุณผู้ชมโอ้โหโคตรเอาอ่ะ เอ้ย โหได้ฟรีเกมไม่ลงแบบนี้บ้างวะ โอเคครับนะเดี๋ยวผมขอขยับ bet 100เลยนะครับนะเดี๋ยวขอจัด bet 100สักไม้หนึ่งเด้อคุณผู้ชมนะ โอ้โหเอาเรื่องนะครับนะพัดดอกเมื่อกี้นี้ดอกใหญ่แห่งปีเลยนะครับนะคุณผู้ชม มา เอาเลยแล้วกันนะครับนะคุณผู้ชมซื้อเลยครับ ขอเอากำไรที่ได้มาซื้อไม้ 7,500 สักไม้หนึ่งนะครับนะ โอ้พัดดอกเมื่อกี้นี่เป็นดอกใหญ่แห่งปีนี้เลยนะครับคุณผู้ชมนะ เอาเรื่องครับ bet 40 บาทแตกน่องมัน10,000อ่ะ มาไม้ 7,500 ครับ scatter 12 ตัวสวยงาม แซลมอนหนึ่ง คุณสี่มะ ปั๊บ โอ้โหยังไหลต่อเนื่องครับคุณผู้ชม โอ้ยดอกเมื่อกี้เท่าไหร่ครับ 2,400 แล้วคุณผู้ชม คุณสี่โอ้โหโคตรเอาคุณผู้ชมนะ แพงแพงแพงพอๆกับ พัดเมื่อกี้นี้เลยนะครับคุณผู้ชมนะ เอาเรื่อง ดอกแซลมอนเอ้ยดอกซูชิกับดอกพัดนะครับ ดอกใหญ่แห่งปีนี้เลยนะครับคุณผู้ชมนะ เสียดายครับนะคุณน้อยจัดนะคุณผู้ชมนะ เปลี่ยนเป็นพัด หมุนสุดท้ายครับนะคุณผู้ชมโอเคครับนะจบฟรีเกมนี้ก็ขอเลิกเลยกันนะครับคุณผู้ชมนะ ไม่ไปต่อแล้วล่ะนะครับคุณผู้ชม โอเคครับคุณผู้ชมครับก็ประมาณนี้เลยแล้วกันนะครับนะคุณผู้ชมครับสำหรับเกมแมวยามเย็นโอ้ยโคตรเอาคุณผู้ชม โอเคครับนะถ้าชื่นชอบคลิปวิดีโอนี้ก็ฝากกดไลค์กด Subscribe กดกระดิ่งแจ้งเตือนเพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปต่อๆเดี๋ยว หลายอยู่ โอเค โอ้โห เดี๋ยวซื้ออีกไม้หนึ่งซะเลยนะครับคุณผู้ชมนะ ลายโอ้มันล่อเหลือเกินอ่ะดูดิ โอเคครับนะคุณผู้ชมครับประมาณนี้เลยแล้วกันนะครับนะถ้าชื่นชอบคลิปวิดีโอนี้ก็ฝากกดไลค์กด Subscribe กดกระดิ่งแจ้งเตือนเพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปต่อๆไปให้กับวัยรุ่นดูไบด้วยนะครับสำหรับคลิปวิดีโอนี้ก็ขอตัวลาไปก่อนนะครับ